สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำ และ วิธีการขึ้นซี่ลวดนะครับผม อันนี้ก็เป็นดุมของเวฟนะครับ ซี่หน้าก็จะเป็นขนาดหนึ่งแปดสี่นะครับผม แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเขาซื้อมานะครับ ซี่ลวดเนี่ยเขาซื้อมาเอง <coughs> เอามาให้ช่างขึ้นให้นะครับแต่ซี่มีคุณภาพที่ดีนะครับผมแนะนำสองยี่ห้อนะครับคือโอซากิ กับยี่ห้อโยโกนะครับคุณภาพของเขามันเนื้อเนื้อของ เหล็กเนี่ยครับมันจะมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ หัวหมุดเนี่ยเกลียวของเขาเนี่ย จะเป็นเกลียวที่ที่ทำมาดีนะครับเวลาเราดึงเนี่ยมันจะไม่รูดง่ายนะครับแล้วก็มีความหนืดนะครับในการที่จะดึงให้มันวงล้อมันขึ้นรูปได้ดีนะครับผมก็อยากแนะนำสองสองยี่ห้อนะครับนี้นะครับ เพราะว่าไหนๆเราก็เปลี่ยนแล้ว เพิ่มอีกละอ่าเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเอาของคุณภาพดีไปเลยนะครับผมก็อยากแนะนำนะครับ ในหนึ่งชุดมีอ่าสามสิบแปด เอาไม่ใช่สิสามสิบหกซี่นะครับฝั่งละสิบแปดซี่นะครับ ก็คือมันจะมีหัวหัวงอน้อยกับหัวงอมากนะครับตัวนี้อันนี้เขาเรียกงอเก้าสิบองศานะครับผมนี่งอมาก งอมากนะครับ อันนี้ก็จะงอน้อยนะครับประมาณสี่สิบห้านะครับหรืออาจจะไม่ถึงสี่สิบห้าอาจจะประมาณหกสิบ นะครับหกสิบนะครับก็สังเกตดูว่างอมากงอน้อยนะครับ หัวงอน้อยเนี่ย เวลาเราเสียบเข้าไปแล้วหัวมันจะอยู่ด้านนอก แบบนี้นะครับหัวจะดูด้านนอก ส่วนงอมากเนี่ยหัวมันจะอยู่ด้านในนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราขึ้นล้อเนี่ย องศาที่มันมันก้มลงไปนะครับมันจะมากนะ ส่วน งอน้อยงอน้อยก็จะอยู่ อยู่ด้านนอก มันงอขึ้นเนี่ยมันงอมันงอนิดเดียวนะครับที่จะไปเสียบเข้ารูก็เลยมันนะครับองศามันจะต่างกัน อันนี้งอมากนะครับ <coughs> องศาการการงอของมันเนี่ยจะต่างกัน ซึ่งเขาออกแบบมาเพื่อให้มันเข้ากับรูของวงล้อได้พอดีนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม องศามันจะ เห็นไหมตัวนี้มันมันงอมากมันก็จะ หักมุมเยอะกว่าตัวนี้หักมุมได้น้อยก็คือเขาทำมาให้มัน เข้ากับวงล้อนะครับคุณสมบัติของมันอันนี้คือทำไมถึงต้องสี่สิบห้าทำไมถึงต้องเก้าสิบนะครับ อ่า มาถึงขั้นตอนการเริ่มต้นกันเลยนะครับ ตัวนี้มันมีรอยเดิมอยู่แล้ว เราก็จะสานทับรอยเดิมนะครับ แต่ถ้าไม่มีรอยเดิม เราก็ให้เลือก สานซี่เสียบซี่ก่อน เสียบหัวในก่อนนะครับ หัวในก่อน อันนี้มันมีรอยอยู่แล้ว เราก็จะเสียบรอยเก่านี่ครับ สมมุติว่าไม่มีรอยเนาะ เราก็จะเสียบรูนี้ก่อน พอเลือกรูได้รูนึง รูไหนก็ได้นะครับ อันดับแรกรูไหนก็ได้ แล้วก็เสียบเว้นรูไป นะครับ ถ้ามันไม่มีรอยเก่า เราก็เสียบเว้นรูไปได้เลย ครั้งแรกเนี่ยมันยังไงก็ได้นะครับ แต่ขอให้เว้นรูนะครับ เก้าสิบเสียบในเว้นรูนะครับ จุดที่สำคัญที่จะถูกหรือผิดนะครับ ที่จะถูกหรือผิดซี่จะไขว้กันหรือไม่ไขว้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงซี่ อันที่สองที่เราจะเสียบก็คือหัวนอกนะครับ ตรงนี้แหละ มันจะมันจะผิดหรือถูกก็คือเราจะต้องเสียบสมมติว่าซี่มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ซี่มันตั้งตรงแบบนี้ เราจะต้องเสียบ หัวนอกเนี่ยสี่ห้าเนี่ย ด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือของของเรานะครับ นี่ด้านขวามือข้างนี้ ถ้าเสียบข้างนี้ ซี่มันจะหันไปคนละด้านนะครับ แล้วเส้นนอกเนี่ยมันจะไม่ขัดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีตอนขึ้นล้อนะ ว่ามันขัดกันแบบไหนที่ถูกต้องมันเป็นยังไงนะครับ มาตรฐานโรงงานมานะครับ ก็คือเราจะต้องเสียบด้านขวานะครับ ขวาของ ของซี่ตัวนี้นะครับ อันนี้ซ้าย อันนี้ขวา เสียบขวานะครับ นี่ตรงนี้สำคัญตรงนี้แหละครับ แล้วก็เว้นรูไป ถ้าเสียบตัวนี้ผิดก็ผิดไปเลยนะครับ ถ้าเสียบตัวนี้ถูกก็ถูกนะครับ จุดสำคัญอยู่แค่นี้แหละครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรง ครั้งที่สองนี่นะครับ ที่จะเสียบนะครับ แล้วก็เว้นรูไป อ่า เห็นไหม ส่วนรูที่เหลือเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็เสียบ ที่มันเหลือนั่นแหละ เวลาเอาขึ้นเราก็รวบแบบนี้นะนี้ ก็พลิกอย่างนี้ แล้วก็จัดซี่ให้มันห้อยนะครับ แล้วเราก็คว่ำลงมาอย่างนี้นะครับ คราวนี้เหลือที่เหลือก็คือไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องซีเรียสก็ เอ้ยเก้าสิบเสียบข้างในนะครับ แค่นั้นแหละครับ ก็คือจุดสำคัญอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงที่ ซี่สี่สิบสี่สิบห้านั่นแหละครับ ที่จะเสียบ ถ้าเสียบถูกแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น ก็เป็นอันถูกต้องไปเลยนะครับ ที่เหลือก็เสียบไปได้เลยนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาเสร็จเราก็มาจัดให้มันลงก็รวบขึ้นมาแล้วก็ ให้มันห้อยหมดทุกอันนะครับ เราจะเริ่มต้นที่เอาฝั่ง จานเบรกนะครับลงก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเรียบนะครับ แล้วก็จะทำให้มันขึ้นง่ายนะครับ อ่านี่ยังไงคราวนี้ เราก็มาดูว่าเราจะเสียบรูไหนเอาเสียบซี่บนก่อนจับมาที่ไหนก็ได้ครับหนึ่งซี่ หนึ่งซี่แล้วก็หมุนหารูนะครับ <coughs> หมุนหารู นี่รูรูของจุบจุบลมนะครับจุกจุกลมนะครับภาษาอ่า บ้านๆเลยดีกว่าจุกลม <coughs> ซี่แรกจะต้องเสียบรูที่สองฝั่งขวามือนะครับอยู่อย่างนี้ รูที่สองฝั่งขวามือและซี่ต่อไปจะเสียบรูที่สามฝั่งซ้ายมือนะครับอ่านี่ขวามือผมนะครับ อ่าซี่แรกเสียบรูที่สอง ฝั่งซ้ายมือของ จุกลมนะครับ แล้วซี่ต่อไป เสียบรูที่สามของจุกลมนะครับ แล้วก็นับไปหนึ่งสองสามรูที่สี่ก็เสียบ หนึ่งสองสามสี่เสียบ ไปเรื่อยๆนะครับจนจนครบนะครับ เราจะเสียบรูบนก่อน เราใส่ครบแล้วเราก็จะบิดนะครับ ดึงวงล้อมาตามเข็มนาฬิกานะครับให้มันบิดนะครับแล้วก็หมุน อ่า นี้ แล้วก็ดึงซี่ในขึ้นมาดึงมาเลยนะครับว่ามัน จะมาตกตรงไหนที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้ แต่ต้องเว้นระยะห่างนะครับต้องเว้นรูนะครับ พอมาเสียบ พอมาเสียบแล้วมันจะต้องเว้นรูนะครับนี่เห็นไหมเสียบปุ๊บตรงนี้เห็นไหมรูมันก็จะเว้นอยู่นะครับ ก็เสียบได้เลย ก็จับที่ต่อมาแล้วก็ดึงมา เห็นไหมครับ มันก็จะเว้นรูไว้ เว้นรูไว้เว้นรูไว้นะครับ พอเสร็จแล้วเราทำไงเราก็จับจับอย่างนี้นะครับยกขึ้นมาเอามือเข้าไปประคองไว้อย่างนี้จับอย่างนี้นะครับ แล้วพลิกมาอย่างนี้อึ๊บอืม อ่า อันนี้เราก็มาจัดซี่บนจะต้องมาด้านนี้นะครับแต่เราจัดซี่ล่างก่อนซี่ล่างก็จะแทงไปด้านนั้น กากบาทกันนะครับจัดซี่มาก่อนมาอย่างนี้ ดึงมาอย่างนี้ จัดซี่ล่างก่อนนะครับ อืม พอครบแล้ว อ่าทำไงแล้วก็ ทำนี้แทงนี้อ่า อ่า พอเราจับเสร็จใช่ไหมเราก็จับขึ้นมาคู่หนึ่งเลยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม มันจะแทงเข้ามาตรงรูพอดีเลย นะครับ จับขึ้นมาคู่เลย อันนี้เราก็จะสานทีละคู่ ร้อยทีละคู่ได้เลยนะครับ เสร็จสิ้นเห็นไหมครับ อ่ามาดูกันคราวนี้ว่ามันถูกไหมนี่เห็นไหมครับซี่นอกตัวนี้ กับซี่นอกตัวนี้มันจะไขว้กันเห็นเป็นกากบาทเห็นไหมครับปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมซี่ตัวนอก ซี่ตัวนอกตัวนี้ กับซี่ตัวนอกตัวนี้เห็นไหมครับมันจะไขว้กันเห็นไหมนี่ ถ้าสานไม่ถูกมันจะคู่ขนานกันไปแบบนี้นะครับมันจะไม่ไขว้กันอย่างนี้นะครับมันจะคู่กันอย่างนี้นั่นแสดงว่าเราเสียบผิดนะครับ นะครับนี่ก็คือที่ถูกคือ ทุกซี่จะต้องไขว้กันนะครับเห็นไหม ทุกซี่ไขว้กันหมดนะครับไขว้กันไขว้กันเป็นกากบาทถึงจะเป็น ที่ถูกต้องเป็นมาตรฐานโรงงานนะครับความคงทนมันก็จะมีนะครับรับ แรงซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขี่ไม่ไหวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับคลีนิคมอเตอร์นะครับฝากช่องฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผม